อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอ้าว โอ้โห ของแท้
เราไม่ได้เรื่องอะ
หนึ่งสอง
สองชุด
ไว้ใจมันไม่ได้อะเดี๋ยว
อะไรอ่อนแล้ว
แม่ดู
อ่อนแล้วของพ่อด้วยของนอกพ่อ
หนึ่งเดียวอ๋อสวัสดีครับ
แม่ทำอะไรครับแม่ทำอะไรครับ
อุ้ย เดี๋ยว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 มันสั่นเดี๋ยวมันสั่นโอเคไม่เป็นไรถ่ายไป
อ่า Beyblade EP สองรอบนี้ครับสั่งของแท้มาแล้วนะครับเป็นมือสองจากโกดัง แล้วก็สั่งไอ้นี่มาที่ปล่อยของแท้นะครับ อันละห้าสิบเก้าบาทจาก Shopee เพราะว่าของปลอมเล่นไปเล่นมาแล้วมัน มันหักเออ
อันนี้ของจริง
นี่ของแท้
อันนี้ของแท้
นี่ของปลอมที่มันแถมไอ้ที่เราซื้อมาเล่นรอบที่แล้วไงที่หักอะ
จะดูแล้วจะดึงไงไม่
ใช่
ใช่ใช่มันมีจังหวะพ่อผมก็หัวร้อนอยู่เมื่อคืน
ไม่รู้เลย
ออโมขอออโมสักอัน
ส่วนนี้นะครับลูกปลอมเหลืออยู่แค่นี้ เพราะว่าอีกลูกหนึ่งเล่นพังไปเมื่อคืน เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดู อันนี้ผมสั่งมาจากนะ Facebook ใช่ป่ะ ในกลุ่ม
ในกลุ่มในกลุ่ม
ในกลุ่มครับในกลุ่มในเฟซมีขายอยู่นู่นนู่นให้นู่นช่วยแกะก็ได้
อันว่าเอ้ย
ดูแอะเดี๋ยวพ่อจะเล่นมั้ง
เอาแล้ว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 
แม่แกะอะไรวะ
อ่าถือไป
ถือโชว์ไป
มันไม่มีน้ำหนักมันเบา
แต่อันนี้เป็นมือสองนะ ที่สั่งมาน่ะ
มือสอง นี่ถือ
เพราะเรากะจะเอามาเล่นไง
โอ้จับยังไงวะ
ลูกละยี่สิบบาทมือสองนะ ก็เพราะฉะนั้นความสวยความอะไรมันไม่มีหรอกเขาเล่นมาแล้วอะแต่ว่าเราได้ของแท้เราช่องเราเน้นเอามันอย่างเดียว ไม่มีข้อมูลไม่เคยดูการ์ตูน ดูตอนเด็กๆ เป็นเป็นของตัวแท้นะ แล้วก็ที่อย่างเนี่ยฮะตัวแท้กับตัวปลอม สีเหล็กต่างกันอย่างเห็นเลย
อืม
ตัวปลอมเงาเงาใช่ไหมตัวแท้ก็จะด้านๆแบบนี้ แล้วก็ก้น
แต่เป็นเหล็กหนักนะ
อ่าเป็นเหล็กหนักก้นอะไรก็สวยกว่านะฮะแล้วก็ตัวชอบก้นมากเลยอย่างตัวเนี้ยเนี่ยตูดสวยมากเลย ก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันดูว่าของแท้เนี่ย feeling มันมันต่างของปลอมเยอะเปล่า แล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยไอเนี่ยตัวแต่งเก่งสุดแล้ว
ที่พ่อเล่นนะอันนี้
อ่าอันนี้โหดสุดแล้ว ดูดิว่าไอ้พวกเนี้ยจะชนะของปลอมพี่จีนได้เปล่า
เราสั่งมาทั้งหมดสิบอันนะ
สิบสิบอัน
เป็นมือสองหมดเลย
อืมแล้วก็ที่ปล่อยตัว shooter เนี่ยของแท้สั่งของแท้มา ก็ซื้อร้านใน Shopee เหมือนกันเป็นโกดังญี่ปุ่นเหมือนกัน อันละห้าสิบเก้าบาทอ่า
อืม
คนละเรื่องเลยกับของปลอม
เป็นแบบเป็นเชือก
เนี่ยของปลอมเรียบร้อยหัก
วัสดุมันกองแกงอะคือ
นี่เลยฟังเสียง นี่คือของปลอม นี่คือของแท้
อืม
แตกต่าง อันนี้ก็จะแปะสติกเกอร์ใหม่ก่อน
เย็นเหลือเกิน
เรา เราจะหนีไป
หน้ามันเน่าหน้ามันเน่า
ให้แม่เขาเล่นกัน เดี๋ยวมันจะกระเด็นหน้าเรา
โอ้ยยังไม่เล่นเลยครับ
อันว่า
เดี๋ยวมันจะกระเด็นหน้า
อันว่า
อันนี้ก็จะผมจับมันแปะหน้าให้มันใหม่
เรา
เพราะว่าหน้ามันแบบไอ้นี่มาก อ่าจะแปะ
เดี๋ยวจับแป้งโฉมมา
ไอ้โฉมเอาสติกเกอร์ของปลอมมาติด มันจะได้สวยๆหน่อย
อ่ะ ดูดีขึ้น
โอ้ดีขึ้นดีขึ้น
อันนี้คือเราเล่นเพื่อความมันนะ สีเขียวอันนี้ของโมนะ
มีอันไหนที่
รีบจองไว้ก่อนเลย <laughs> อันนี้
ช่องเราก็เน้นแบบว่านัวอย่างเดียวชน ไม่มีไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลเอาเอาปลาหมึกมาใช้นี่เลย
ใคร ใครจะถามนะเฮ้ยพี่ตัวนี้คือเรียกอะไรไม่รู้นะบอกไว้ก่อน
อ่ามันมีชื่อเรียกไงในการ์ตูนอ่ะแต่เราไม่ได้
เราไม่รู้นะ
เราไม่ได้ดูอ่ะ ผมโตมาก็เวอร์ชันมังกรฟ้า ผมโตมากับอันนั้น รู้แค่นั้นแหละ
รุ่นแรก รุ่นแรก
รุ่นแรกเลย
เฮ้ย นี่มันปลาหมึกของหนูนี่
เออ มาแทนตัวนั้นตัวนั้นเล่นหักไปเมื่อวาน
โมไม่เล่นสีม่วงแล้วนะ ถ้าใครจำปลาหมึกของ EP แรกได้นะอ่ะใครยังไม่ดู EP แรกเดี๋ยว เราขึ้นตัวไอไว้ให้ตรงนี้นะ ไปดูได้มันมาก
นี่เจ้าของก๊อฟเขาจะชอบแถมแบบนี้มาให้ ตูดที่เป็นเหล็กแบบนี้ แถมมาจากในกล่องเลย
อ
นี่ตูดืเหล็กตูดเหล็ก
ม
ถ้าเป็นยุคผมก็จะเป็นเขาเรียกว่าตูดลูกปืน นี่นี่ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย ใช้เหล็กเพื่อจะมาชนกับพวกนี้เปล่าหรอกทำไอ้สองตัวนี้มาเพื่อจะให้สู้กับไอ้ตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็เลยใช้ยังใช้ตูดเดิมอยู่
อืมอืม
แต่พี่ว่ามันยอกแยกเว้ย
เอานะเฮ้ย
พี่ว่ามันยอกแยกพี่ว่าพี่ไข่เล่นแล้วนะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวก็รู้ เล่นเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะ
ชอบเนี่ยลูกนี้สวยสวยกว่าของจริงสวยเว้ย
ตอนที่ดูในรูปมันก็ดูเย็นๆเนี้ยอาจจะเป็นอยู่ที่กล้องที่เขาถ่ายด้วย
เห็นปะ เออ เอออยู่ที่กล้องกล้องเขาไม่ดี อันนี้คือเราพยายามสั่งมาแบบว่า ให้รูปทรงของเหล็กมันไม่เหมือนกัน จะได้รู้ว่าแบบแบบไหนมันเก่งเก่งอะไรเงี้ยอืมแล้วแบบเนี้ยเป็นหมุดแบบหมุดเล็กจะเอาอะไรขายวะเนี่ย
มา ต่อไปเรามาเล่นกันดีกว่า เทสปล่อยตัวอันที่ซื้อมาใหม่นะ สภาพสนามก็จะเย็นนิดนึงนะ
โอ้นี่เสียงเหล็กป่ะเออเอ้ยเสียงมันเท่เว้ยอืมเออเสียงเท่ว่ะ
อืม อืม
เออ
เสียงเหมือนชิงอะ
เออ
ชิง
เอาความรู้สึกแรกเลยเสียงเหล็กชนกันไม่เหมือน ไม่เหมือนของปลอมอ่ะ เห็นไหม
เสียงพี่ใส่
เสียงผิดกันดิ เมื่อกี้แอบมีเศษอะไรกระจาย พลาสติกกระจายอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ เห็นไหมเสียงไม่เหมือนกัน
มันคนละเสียง
คนละเสียงเลย
พอแล้วตัวประจำตัวเก่ง
เออตัวเก่งเขานะครับ เดี๋ยวลองดู
หลังจากแมตช์ครั้งที่แล้วนะ พ่อชนะสี่ตาติดมาครั้งนี้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอ้าว โอ้โห ของแท้ไอเหลืองแทบกระโดดเลยอ่ะเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เรียบร้อย ขออีกที่ขออีกที่มันอาจจะ
เพราะว่าพ่อปล่อยก่อนเมื่อกี้
สูงสูง
เฮ้ยไอเหลืองพ่อหวา
รุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แพง
นี่มันยังไม่ได้เปิดเปิดเครื่องไว้นะเปิดเวทีไว้นะอุ้ย
น้ำหนักมันพอๆกันไหมเวลาหยิบอะเหมือนอันไหนหนักกว่ากัน หรือก็พอๆกัน
เหลืองหนักกว่า
หรือไหมมันอาจจะอยู่ที่ไอ้นี่ปะ balance
เพราะเขาชอบพูดกันไงว่าเฮ้ยของแท้มันต้องดีกว่าของปลอมสิวะอ่าเรารู้กันอะความเนี้ยเดี๋ยวยิงเรียงตัวเลย
สอง
เสียงเสียงฟังเสียง แล้วอีเหลืองอะวิ่งหนีเขาอะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเว้ยจีนญี่ปุ่นเว้ยอ้าว
หมด
เห็นไหมเอ้ยแปลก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 เนี่ย
หมดแรงหมดแรงหมดแรง
นี่คือนี่คือที่เคยพูดคลิปที่แล้วอะเรื่องของ balance ตัวฐานมันอะดี ตัวเนี้ยมันวิ่งนะอีแดงลงไป อีแดงลงไป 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 อืม อันนี้คือปล่อยที่หลังนะครับ สีแดงนี่คือของก๊อปอ่า นี่ของก๊อปนะ
มันปล่อยทีหลังเราต้องปล่อยพร้อมๆกัน
แต่ต้องบอกแล้วว่าเป็นของก๊อปที่ที่ที่สวยอ่าอันนี้ก็ใส่ฐาน
ชูสโหลูกมันเล็กอะอันเนี้ยน่ะ
โคตรเล็กอะเร็วๆด้วยนะเอาแล้วเว้ย
ต้องเปิดเครื่องแล้วใช่ไหมโอ้โหเสียง
เฮ้ย นี่คือของแท้ชนกันนะ
ดับเลย
อุ้ย
มีหยุดดักรอด้วยนะ
อ๋อแท้ครับแท้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ คือผมว่ามันสูสีกันนะตัวเนี้ย คู่เนี้ย แต่ว่าอาจจะการปล่อย
โมฮอนโม
ปลาหมึกไอโมเขาโมเขาชอบปลาหมึก
ฮอนโมครับฮอนโมลูกฮอนโมครับเฮ้ยิ้มค่ะ
มา
หนูยังเล่นไม่ได้ลูก
ปลาหมึก นี่ปลาหมึกนะ ของแท้นี่ก็ตูดนี้นะอ่า
ปลาหมึกตอนนั้นปลาหมึกม่วงโมได้ตายจากไปแล้วนะ
ส่วนพ่อก็ใช้ตัวตัวของแท้เหมือนกันตัวที่เขาเล่นอยู่
ชุด
หนึ่งสอง
อือหือ
โอ้โห
อือหือพอโมเคลียร์อยู่แล้วลูก
อุ้ย อุ้ย ปัง ปัง
พี่ต้นมานะคะทุกคน เดี๋ยวให้พี่ต้นมาแข่ง
เอาต้องมาเลยนะ
เฮ้ย เห็นไหม บอกแล้วตอนสั่ง
ฮะ
ซื้อลูกแท้มา
ซื้อเนี่ย ปลาหมึกเราอะมันเก่งหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อุ้ย
โห อะไรอะ
เนี่ยเห็นไหมมันยังลุกมา มันยังลุกมาหมุนอีกเห็นไหม
ใช่
อ่าเรียบร้อยครับไปเลยง่ายๆ
เรียบร้อยครับ อะทีนี้รู้แล้วว่าอีตัวนี้แม่งเด็ดจริง
ของแท้มันจะดังกิ้งกิ้ง
ใช่ครับเสียงดังกันอ่ามาดูของก๊อฟบ้างเอาพ่อเอาของแท้แหละ
เฮ้ยพ่อ
แหม
ของแท้
ของแท้แหละ
ใช่จะ
ของแท้เอาครอบเหรอ
พ่อของแท้นั่นแหละ
จะดูอ่าวันนี้มาจีนจีนญี่ปุ่น
เอา
เออของแท้มัน
นะ
หนึ่งสอง
สองสาม
เก่ง โอ้โหว่าหน้ามัน
อุ้ย
เฮ้ย
ของปลอม
ไม่ปลอดภัยเว้ยโมโมไม่
ของปลอม
โมคานหนีไปลูก
ปลอดภัยเว้ย โมไม่ปลอดภัยเว้ย
แล้วไม่ไอเนี่ยถ้าใครดูคลิปที่แล้วอะมันครองลำดับครองลำดับหนึ่งเลยนะที่แบบเด้งออกนอกเวทีอะตัวนี้แหละ
โมจะไม่ปลอดภัย
เรียบร้อยนะครับอืมเตะแบบ
เสียงวีแบบ
โอ้โห
เหลืองเป็นไร
โอ้โห
ตาย
อะเหลือง
ตาย
โอ้ไม่เหมือนคลิปไม่เหมือนคลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้วเนี่ยเหลืองเนี่ยโหดจัดดูดิ
ตายไปแล้ว
ลองลองมาดิ
เฮ้ย ถ้าอันนี้เก่งมากขอสู้กับปลาหมึกของโมหน่อยได้ไหม
ตัวไหน
นี่ไงปลาหมึกเนี่ยหนึ่งสอง
เอาหนึ่งสอง
เอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันชนไม่โดนมันกระโดดหลบเห็นเมื่อกี้
ไอเขียวบอกว่าเหลืองมึงจีนแดงออกไปเลย
ตายตาย
เบาเลยสิเรื่องที่
อ่าเรื่องอาจอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้
ตาย ตาย
ของแท้ดีกว่าของปลอม
หนึ่งสองชุด
ยังไม่ได้เปิดเครื่องเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าจะแพ้ก็น่าจะแพ้ที่มันเล็กแล้วล่ะ
แหมสูตรมันก็ชนะได้โธ่
โอ้โห
อุ้ย
เราไม่ได้เรื่องอะ
หนึ่งสอง
สองชุด
ไว้ใจมันไม่ได้อะ
อะไรอ่อนแล้ว
แด แม่โดน
อ่อนแล้ว
ไอ้ลูก ลูกนี้เป็นอะไรวะ
ไว้ใจไม่ได้แล้วครับบ๊ายบายแล้วครับเบเบครับ
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูกอะ
ได้ครับ เราไว้ใจไม่ได้ครับ
อ้าว หนึ่งสองชุด
เอาเอา
จะเปลี่ยนคนสู้ของของแท้ไม่ได้
อือหือ
อืม
อืม
ว่า balance เป็นที่เรื่องของ
นะ
นี่ว่านี่ว่า
balance ความแรง
แท้ปลอมอยู่ที่วัสดุกับ balance ที่เขาสร้างไอตัวขึ้นมา
balance ล่าง ตัวข้างล่างอ่ะพ่อ
อืม
เนี่ยใช่ตรงนี้ต่างกันตรงนี้
ตัวหมุนอะ ของแท้ของปลอมมันต่างกันอยู่นะ ตูดอะ
อ่าในนี้มาจีนกับจีนนะครับ โมเอาไอ้แบบที่เป็นเหล็กที่มันแถมมาให้นี่แหละ แต่เหล็กอ่ะมันเหวียงเหวียงแรงกว่าอยู่นะกับถ้าเทียบกับพลาสติกนะ
สองชุดจะบอกว่าตากล้องที่นั่งถ่ายอยู่อะเออ
อืม
คุณเขาแรงอยู่นะคะ
แรงแรงอ่าชนะใช่ไหมอ่า
ไม่อยากจะบอกเลยว่าตากล้องเสี่ยงมากนะคะ
ชนะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เอาอีกมันปล่อยมันอยู่ที่ปล่อยแล้วเนี่ย
ไม่ที่ปล่อย
ปล่อย
เออ แล้วแล้วตัวชักมีตัวเดียวด้วยอ่ะของกล้องใจไว้ทำไมวะ
ปล่อยคนเดียวไม่เป็นไรพอมันจะไปสู้คนอื่นแม่งกระโดดหนีชุด
เออ เรียบร้อยของปลอม
โอ้ ไม่แล้วอันนี้คือแบบลงมาแล้วอยู่นิ่งด้วยนะ
เหมือนเดิมอ่ะ มันชอบออกจากสนาม ตัวเนี้ย
เดี๋ยว
ใช่ มันเป็นเจ้าแห่งการออกนอกสนาม
ทำไมหนูชอบออกไปข้างนอกอะลูก
เห็นวิธีการวิ่งของมันไหมนี่ไม่ได้เปิดสนามนะ
มัน มันมันมันเสียงว่ะ
ชุด
เอ้า
อือหือ
โอ้ยโอ้ยกระเด้งส่วนมากจริง
โอ้โหเสียง อือหือ
อุ้ย
อืมตึง
เฮ้ย
ตึงตึงเสร็จแล้วตึงตึงอ้าวเฮ้ยนึกว่าเสร็จ
เรียบร้อย
เฮ้
ไม่เสร็จ
ชนะเว้ย
ย
นะชนะเอาชนะไปต่อ แพ้เอาออกมาก่อน
ชุด
อุ้ย
โอ้
อะไรกุ๊บแก๊บกุ๊บแก๊บ
แรงแรงที่หายอืม
เฮ้ย เอาแล้วเว้ย แดงโมมาเว้ย เฮ้ย ดูดูดูความ
อะไรกระเด็นก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้อะไรแตกขอย่างแหละโอ้ยเฮ้ย
เสร็จ
โอ้โหแดงเข้ารอบว่ะอ๋อแดงเข้ารอบเอาออกมาแยกออกผมจะเอาลูกจิ๋วมาเล่น
จิ๋วมากนะทุกคน
เล็กเล็กกว่าแดงอีกนะ
ถ้าเทียบกันนะจิ๋ว
อ่าจิ๋ว
มันเล็กกว่ากันนิดนึงอะใช่ไหม
ตัวชนะแบ่งแยกไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะได้วนมาเจอไง
แต่เป็นอันแท้นะอันนี้ ปุ๊ดอื้อหือ
อืมเห็นความเล็กของมันไหม โอ้โหเห็นความเล็กของมันไหมโอ้ย
อีจิ๋วอีจิ๋ว
อื้อหือเสียง
ตัวเล็กมันมันเตี้ยกว่า
เตี้ยมันก็จะไปงัดไง
แต่ลูกเล็กๆมันมันมันมีข้อเสียเปรียบนะหมายถึงว่าแรงเหวี่ยงมันอาจจะน้อยกว่าลูกใหญ่ๆเพราะว่ามันเล็กใช่ไหมเห็นไหม
หมดลมหมดลม
เออมันหมดก่อนอะลูกเล็กๆมันจะหมดก่อนเป็นเหมือนสีแดงเลยนี่แพ้อันนี้ออกไปพ่อเก็บไป
หมดลม
อันนี้พ่อชนะ
ชุด
โอ้โอ้
ของพ่อสีแดงใช่ปะ
ใช่ใช่แดง เรียบร้อยนะฮะอ่าชนะ
เฮ้ย
เอาจีนกับจีน เดี๋ยวมันก็เตะออกอีกอะ
ตัวเล็กใหญ่ชนะ
แพ้เหลืองทุกทีอีตัวนี้มันแพ้เหลือง
เรียบร้อย อันนี้มันแพ้เหลือง
อ๋อ
เอาเว้ยอืมอืม
เอาออก
เกือบออกเกือบออก
อืม ของใครของใครพี่ดึงนะ
ของพ่อสีแดง
อืมของพี่สีดำๆนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
อื้อหือ
อืม
เสร็จ
อีแดงมันตัน
เสร็จ
อีแดงมันตัน
เสร็จเออ
เรียบร้อยเอาละปลาหมึกความหวังสุดท้ายแล้ว
ตัวนี้มัน ตัวดึงตัวนี้ดี
ใช่
เนี่ย
ปลาหมึกอย่าอย่าแพ้เขานะลูก อืม
เฮ้ย
แพ้แพ้
เฮ้ย
อุ้ย
แพ้
ตาย มาคราวนี้เข้าสู่ช่วงเวลาสามลูก สนามนี้จะยีเล่นได้สามลูกนะตามหลักคือสนามต้องสามลูก
มา
อะตั้งกล้องนิ่ง
เออตั้งตั้งกล้อง
ปลาหมึกอันนี้จะเป็นตัวเก่งของโมเอง
ตั้งกล้องตั้งกล้องนิ่งเลย ตั้งกล้องนิ่งเลย ไว้
อันนี้ของโมเนอะ
อืมอืม
อีกลูกเอาอะไรดีวะ
เงินละ
นี่ เราคัดมาแล้วนะว่า
อืม
อีตัวนี้ปลอมนะ แต่ว่ามันจะต้องมีอะไรที่ไปสู้ของคนอื่นได้
เอานี่ก็ได้วะ อะ พ่อ
อะหนึ่งสองสามของพ่อเด้งมาข้าง
อันนี้หนึ่งสอง
หนึ่งเดียว
นอกพ่อเหรอ
อันนี้ขโมยยังไม่ยังไม่ทันจะได้หมุนเลย
ต้องมีจังหวะ
นี่มัน ขี้มันกระเด้งลอยมันไม่ได้ออกนี่มันกระเด้งลอย
ไม่ได้ออกมันก็ลอยข้ามอันนี้เลย
พ่อลงก่อนครับ ปื้นลงไปครับ
ออกแล้วปล่อยมันกระแทกเลย
หนูว่าอีตัวเนี้ยมันมีปัญหา
เออ
ปล่อย
มันดู มันดูแบบอย่างเงี้ย
มันปล่อยแล้วกระแทกเลยอะมันก็
เฮ้ย
เออ
เล่นหลายรอบแล้วอะเมื่อกี้เนี่ยสามรอบยิงอะมันอยู่คนเดียวตลอด
มา เอาไง
งั้นพี่ปล่อยก่อน
ปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เออ
ปล่อยก่อนเลยเราอะคุณโกงอะ
มันกระโดดกระเดก
โกงตลอด
โอเค ใครจะรู้มันจะเก่งไอ้ตัวเนี้ยอ่าโอ้นี่ไงมันวิ่งอย่างนี้
มันโอ้ย
เออ มันวิ่งอย่างนี้
ก็มันกระเด้งก็มันกระเด้งหนูปล่อยค่อยหนูปล่อยค่อยไม่ไหวแล้วไม่ทัน
เฮ้ย
ไม่ได้โมต้องปล่อยใหม่เอาปล่อยก่อน
เสียวอะ
ดูดิ
ขนาดอันเดียวมันก็กระเด้งนู่นกระเด้งนี่
เอาไงดีวะ
แล้วใครจะไปสู้กับมันวะ
เออเปลี่ยนตัวดีกว่า เปลี่ยนก่อนดีกว่า
โอ้โห
เนี่ยโมไม่ได้เล่นเลยอะ
เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ตายหนึ่งบอกแล้วไง
ของหนูแพ้อีกแล้วอะ
รอดได้ทั้งคู่แหละ
พ่อชนะ
อ่า พ่อชนะนะครับ อ่า พ่อก็อยู่ต่อ พ่อก็ใช้ตัวนี้ต่อ
ใช้ต่อไง
อ่าใช้ต่อ
ส่วนของโมก็
อ่า แล้วก็เอาตัวอื่นตัวอื่นมามามาเล่น
ลงตอง
รู้เลย รู้เลยรู้
เฮ้ยอย่าออก อย่าออก
เฮ้ยรู้เลยเฮ้ยตัวร้ายลงตัวร้ายลง
มาปล่อยเลยพ่อ
อุ้ยเอาชิบหายตายก่อนเพื่อนเลย ตายก่อนเพื่อนเลยเมื่อกี้ยังห้าวอยู่เลย
อย่ามาดูถูกของฉันนะคะคุณ
อ่าไอพ่อเป๋แล้ว เอาเอาเอาอ่า เรียบร้อยโมชนะว่ะตอนนี้พี่จะเอามังกรจีนของพี่ มันชื่อมังกรปะวะ อ๋อ มันเป็นอียิปต์อียิปต์ เป็นหมาหมาอียิปต์ ตูดเป็นตูดเหล็ก
พ่อแพ้ไปแล้วเหรอเมื่อกี้
แพ้ไปตัวหนึ่งไง ส่วนพี่แพ้หมด
ว่ะ
เป็นจีนคนเดียวนะครับ ต่างชาติต่างชาติ
อ้าวหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เอาเลยเว้ย
เฮ้ย
เอาดิ เอาดิ จีนก็มา นี่ ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่น อะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเจอจีนตี อืม อืม อะไปที่หนึ่งใครเนี่ย
พ่อ
พ่อไปแล้วหนึ่งพูดยากว่ะ เอ้า The best จริงๆจีนชนะว่ะ จีนชนะเฉยเลย
โกงนะคะ โกง
โอ้โอ้ไปหนึ่งญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปหนึ่งอ้าวเรียบร้อย
อ้าว เสร็จเสร็จ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
อะไร
แต่
มัน
ไม่
ญี่ปุ่น
ออกมันออก
ไม่ ไม่
ฮะ
โดนลุมอะ จีนลุม เอาใหม่เอาใหม่ ขออีกที
เอ้า เพื่อ
เอาใหม่
ไม่เออ
เอาเนี่ยชนะคนเดียวเนี่ย จีนเนี่ย โอ้โห
เอาใหม่อะ
ลุมอะลุมอะ
ยังไง
ลุมคนจีนมันลุม
เอาเปลี่ยนใหม่แล้วเอาใหม่
ของปลอมลุมของแท้
เขาจะร้องเขาจะเอาใหม่ของผมเนี่ยที่ปล่อยหักด้วยเนี่ยผมชนะสองรอบเนี่ย
เอา เฮ้ย
สองชก
สอง เอาปิดสิอืมเอาเอา
โดน
เอาเอาแพ้แล้ว
เฮ้ยอะไรหลุด
แพ้แล้วแพ้แล้ว
แดงๆเห็นไหมพี่บอกแล้ว
อืม
แต่พี่เห็นอะไรแดงๆใหญ่ๆหลุดแบบเป็นชิ้นมาเริ่มเลยอะเฮ้ยตรงนี้โมมาได้เรื่องว่ะ
โมเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ เป็นอันนี้
เจอหมาเจอหมาในพี่
ปลาหมึกของเรา
หมาแดงหมาแดง
สอง
โอ้ย
ของโมมันสูงอะ
โอ้ยแพ้แล้วว่ะ โอ้ย มันเสียแรงไปตอนแรก
พ่อชนะ
พ่อนะ
เออ
เอาเท่ากับว่าเหลือพ่อกับพี่สองคน
อืม
เอา
แชมเปี้ยนครั้งที่แล้วคือพ่อ EP แรกนะ EP สองนี้แชมเปี้ยนของจะคือใคร
หนึ่งสองอืม
พ่อชนะอีกแล้วอะ
เอองั้นออกมันออกข้างนอก
พ่อชนะมาสอง EP แล้วอะ
เอ้ยทำไมชนะแบบเดิมเลยเตะออก
เออ
ดูดิ
แล้วหมุนไม่หยุดเลยนะ
โอ้ย
อุ้ย นี่คุณเตะพ่อ เตะพ่อกระเด็นออกข้างนอกเลย พี่โกงจัด
เอาใหม่เอาใหม่นะลองอีกทีลองอีกที
พี่โกงจัดเลยอะก็สรุปแล้วนะ คือพ่อชนะนะ EP นี้แต่อันนี้เราจะ
ชนะเหมือนเดิม
ส่วนอันนี้เราจะเล่นฉลองปิดนะคะทุกคน
มา
ฉลองปิดโมชนะนะ
มา มาหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เอาตัวหนึ่งแล้ว
ของพี่ออนออกก่อนเลย คุณอย่าโกง อ่าดูดิโมพ่อยังชนะอยู่ดีอ่ะ
อ่ะดูดิเอามาอีกดิ
อ่ะ
รอบติด
เอารอบปิดมา
รอบไม่ใช่รอบปิดเพราะรอบติด
โอ้อันนี้มันไม่
ใครออกใครออกออกทั้งคู่อยู่ตัวเดียว
หนึ่งสอง
สองสามออกแล้วออกแล้ว
ของพ่อเหรอ
กระตูนใช่
แพ้หนูบอกเลย
โอ้ยแต่สู้อันนี้ไม่ได้ แรงหมดก่อน แรงหมดแรงหมด
กระจอก
แรงหมด
สรุป EP นี้เปลี่ยนไหมผู้ชนะคือโม ไป เล่นจนฟ้ามืด ไปแล้วทุกคน เฮ้ย ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะ เราจะลากันไปด้วยภาพเล่น อันนี้ก็แล้วกัน ฝากกดไลค์ด้วย อะไรนะ
โอ้ย